โอเคครับผมมาแล้วนะครับ นี่เลย นะครับ อันนี้ก็ไม่ได้ให้ไปซื้อเลขอะไรนะ แต่ว่า มันเป็นธูปแก้บนก็ถ่ายไว้ให้ดูเฉยๆนะครับ ให้ดูเฉยๆนะ ส่วนเลขลาวเนี่ยสี่ดอกนะเอ้ยไม่ใช่สี่ดอก ไอ้ดอกที่ผมลงไปแล้วนะครับผมสี่ตัวนะครับผม